นิกเขปกัณฑ์ ติกะ หกร้อยหกสิบสาม ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน กุศลมูลสามคืออโลภะอโทสะอโมหะ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อันสัมปยุตด้วยกุศลมูลนั้น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันมีกุศลมูลนั้นเป็นสมุฏฐาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล ธรรมเป็นอกุศลเป็นไฉน อกุศลมูลสามคือ โลภะโทสะโมหะ และกิเลสที่ตั้งอยู่ฐานเดียวกันกับอกุศลมูลนั้น เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อันสัมปยุตด้วยอกุศลมูลนั้น กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม อันมีอกุศลมูลนั้นเป็นสมุฏฐาน สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอกุศล ธรรมเป็นอัพยากฤตเป็นไฉน วิบากแห่งกุศลธรรมและอกุศลธรรมที่เป็นกามาวจร รูปาวจร อรูปาวจร โลกุตระ คือเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ธรรมเป็นกิริยาไม่ใช่กุศล ไม่ใช่อกุศล ไม่ใช่กรรมวิบาก รูปทั้งหมดและอสังขตธาตุ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอัพยากฤต